ปัจจุบันนั้น นับแต่ AIC ได้เริ่มดำเนินการมาเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ตามนโยบายเทคโนโลยีเกษตร 4.0 ของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มีการจัดทำ Innovation Catalog ซึ่งหมายถึงมีเทคโนโลยีเกษตรนวัตกรรม ที่พัฒนาแล้ว ขณะนี้กว่า 766 นวัตกรรม ซึ่งเน้น การประดิษฐ์คิดค้นโดยคนไทย หรือ Made in Thailand ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรได้นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมและนวัตกรรมการเกษตรไปปรับใช้ในฟาร์ม โดยมีการถ่ายทอด เทคโนโลยีนวัตกรรมไปแล้วกว่า 10,000 ฟาร์ม ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือศูนย์ AIC ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานมาเป็นระยะเวลา 2 ปี นับแต่กลางปี 2563 เป็นต้นมา โดยในปี 2565 ถือว่าเป็นปีแห่งเทคโนโลยีเกษตร 4.0 และในปีนี้คณะกรรมการบริหารศูนย์ AIC ได้จัดกิจกรรมให้มีการคัดเลือกและมอบรางวัล เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมปี 2565 หรือ AIC Award 2022 ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้การขับเคลื่อนศูนย์ AIC เป็นไปอย่างต่อเนื่องเกิดการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีเกษตร ทั้งเป็นการส่งเสริมให้การขับเคลื่อน AIC เป็นไปอย่างต่อเนื่องยั่งยืน แล้วก็ได้สร้างสรรค์รูปแบบนวัตกรรมทางการเกษตร รวมทั้งการให้บริการที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร ตลอดจนเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่ผู้สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม และการให้บริการดีเด่นระดับประเทศขึ้น คณะทำงานคัดเลือกรางวัล AIC Award ภายใต้คณะกรรมการบริหาร AIC มีดร.ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายยุคลลิ้มแหลมทอง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายสุวิทย์ชัยเกียรติยศ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน เป็นคณะที่ปรึกษาทั้ง3ท่าน โดยมีดร.ดาเล่กิติโยภาส คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานคณะทำงาน คัดเลือกรางวัล AIC Award มีคณะทำงานเป็นผู้แทนจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่นกระทรวงแรงงาน สำนักงานวิจัยแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร และกองนโยบายเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรและเกษตรกรรมยั่งยืนเป็นฝ่ายเลขานุการ ร่วม การประกวดได้กำหนดประเภทรางวัล AIC Award เป็น 4 ประเภท ประกอบด้วย 1. ประเภทนวัตกรรมยอดเยี่ยม สาขานวัตกรรมเกษตรเพื่อเศรษฐกิจ 2. ประเภทนวัตกรรมยอดเยี่ยม สาขานวัตกรรมเพื่อสังคมการเกษตร 3. ประเภทศูนย์ AIC สมรรถนะสูง 4. ประเภทศูนย์ข้อมูลดีเด่น